เมื่อวานนี้ช่วงเย็นๆนะคะพี่ม้าอรนภาได้มีการแถลงข่าวชั่วโมงกว่าคุณผู้ชม
ไลฟ์สด
ไลฟ์สด
ยาวเลยทีเดียว
ยาวมากนะ
อืม
ค่ะ
คะนะคะแต่เราขอย้อนสั้นๆกันก่อนนะคะเพราะว่าพี่ม้าเนี่ยอธิบายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่อนข้างละเอียดค่ะคุณผู้ชมค่ะเราขอจับใจความมาให้ฟังกันดังนี้นะคะคือน้อมรับผิดไม่มีข้อแก้ตัวแต่พี่ม้าบอกนะว่าอย่าเรียกว่าเป็นการตบแต่เพราะมันคือการแตะ
อืม
พร้อมทั้งยอมรับว่ามือตัวเองอะไวด้วยเหตุเนี่ยนะเพราะน้องไม่ไปกินปูด้วยกันค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าเคลียร์ใจกันแล้วนะตั้งแต่วันที่เกิดเหตุสุดท้ายวันนั้นที่เคลียร์ใจนะน้องก็ยอมไปกินปูด้วยแล้วก็ได้มีการขอโทษน้องแล้วก็พ่อแม่ของน้องนะคะแล้วก็ยืนยันตรงนี้นะว่าไม่ได้ตั้งใจเสียใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ก็น้อมรับผิดแต่โดยดีค่ะ
อืม คู่กรณีบอกนะคะว่าต้องการสั่งสอนเพื่อไม่ให้ไปตบใครอีก
ค่ะ
จึงปรึกษาทนาย ตนเองก็ได้รับการสั่งสอนนั้นแล้ว แล้วก็หลายๆคนสงสัยเรื่องการถูกดำเนินคดีที่เกาหลีหรือเปล่า พี่ม้าบอกนะคะว่าถ้าโดนแล้วเนี่ยจะกลับมาได้ยังไง ไม่กระทบงาน
อืม
เพราะว่าไม่ได้อยู่วงการบันเทิงแล้ว ส่วนห่อหมกก็ยังขายดีอยู่ พร้อมทั้งยืนยันนะคะว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ได้มีคดีความที่เกาหลีใต้จริงๆ พี่ม้ายืนยันนะ หลายๆคนสงสัยว่าเอ๊ะกินปูคือกินปูจริงหรือเปล่า
เออเออตอน
อืม
กินปูอะไร
แรกเราก็งงเหมือนกันว่าแบบมันเป็นศัพท์อะไรเรียกเฉพาะหรือเปล่าไป
เออ
เออ
กินปูหรือบางคนอะไปกินจิ้มจุ่มไปไอไปกินรามยอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมที่เรา
ไปกิน เอ อ เออ อย่างเงี้ย
อ่าอ่า
รู้กันแต่นี่เขาบอกกินปูคือกินปูจริงๆ
ใช่ กินปูจริงๆ อืม ไม่ได้มีการ
ปูเป็นตัว
ปูเป็นขา
แบบมี ไม่มีเรื่องชู้สาวใดๆอ่ะ พี่ม้ายืนยันเรื่องนี้
อ่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เราไปสั่งข้าวผัดปูกันก่อน
หิวเลยแม่ผมพูดถึงปูไม่ได้กินหลายวันละ
ไม่ใช่ ไปฟังเสียงพี่ม้าแจ้งชี้แจงกันก่อนค่ะ
ค่ะ
พี่คงต้องขอขอโทษจริงๆพี่มีความรู้สึกพี่เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นในครั้งนี้พี่ต้องขอโทษคุณพ่อคุณแม่ของเขาขอโทษกับสิ่งที่พี่เนี่ยทำผิดแล้วก็ทำให้ทุกคนเนี่ยผิดหวังในตัวพี่ประโยคที่เขาพูดมาเนี่ยไม่ไปกินปูแล้วนะฉันก็จะบ้าเหรอฮะคือจะบ้าเหรอคือดิฉันมือไวไม่ได้ฟาดหรืออะไรนะหัดฟังต้องฟังแล้วจับมือห้ามพูดแบบนี้การฟังมันจะทำให้เธอฉลาดขึ้นก็ตบหน้าผมเลยเหรออุยตายแล้วขอขอโทษนี่ถ้าเป็นคนอื่นนะผมด่าไปแล้วแต่เราก็จะพูดขอโทษตลอดขอโทษจริงๆรู้สึกไม่ดีมากเลยขอโทษมากๆเขาก็พยายามคามดาวเรื่องนี้ผมจะไม่บอกใครเขาก็คงจะได้รับการบอกเล่าจากทนายว่าควรจะทำแบบนี้ฉันคิดว่าอย่างนี้นะเพื่อจะไปเก็บเป็นหลักฐานก็คงจะไปแจ้งขณะที่ไปแจ้งเนี่ยเพื่อที่ต้องการที่จะมาขอวงจรปิดจริงๆอ่ะเราก็มีเรื่องกันแค่สองคนตรงนั้นนะนะถ้าสมมุติว่าไม่ไปบอกใครก็มันก็คงไม่มีใครรู้อ่ะแล้วเราก็ประนีประนอมพูดคุยกันไปแล้วเรียบร้อยอ่ะก็เหมือนแม่ลูกสั่งสอนกันไปอะไรเงี้ยก็คือจบแล้วน้องเขาก็ไม่ติดใจแล้วแต่ว่าดิฉันก็ไม่รู้ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันยังคาใจอะไรอ่ะเขาถึงได้แบบว่าไปติดต่อกับทนายแล้วทนายก็ไปทำแบบว่าเรื่องใหญ่ขนาดนี้แล้วจะให้ท่านทำทำยังไงอะคะ
อ่าพอเมื่อวานแถลงข่าวเสร็จปุ๊บคุณผู้ชม
อืม
ก็โพสต์ข้อความบอกวันนี้ก็คือวันที่หนึ่งธันวาคมเนี่ยนะคะจะไปออกรายการหนึ่งคู่กับหนุ่มเอ็ม
อืม
ก็คือหนุ่มคู่กรณี แต่พี่ม้าก็บอกว่าอีกฝ่ายเนี่ยไม่สะดวกใจจะเจอตนเองทำให้ในวันนี้ในรายการมีแต่น้องเอ็มเท่านั้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งในรายการนะคะก็ได้พูดผ่านคุยแซบโชว์นะว่าถูกตบหน้าจนหน้าหันพร้อมกับเล่ารายละเอียดวันที่เกิดเหตุนะคะเขาบอกว่าตนเนี่ยโดนตบหน้าจริงๆค่ะที่ไม่ยอมไปกินปู
อืม
เขาบอกตอนนั้นน่ะโกรธมากแต่หลังจากที่ตบไปเสร็จปุ๊บพี่มาก็ร้องไห้นะก็มีการขอโทษกันแล้วก็ไปกินปูอลาสก้าอ๋อปูอลาสก้า
อ๋
อ๋
ตัวมันใหญ่มัน
อเอ
อตัวใหญ่
แพงอะเนาะ
อ
แพง
คุณเอ็มก็เลยโทรหาแม่แล้วก็เล่าเหตุการณ์ให้แม่ฟังบอกแม่เออผมโดนตบและกำชับแม่ว่าไม่ต้องไปเล่าให้ผู้จัดการฟังนะแต่แม่ก็ไปเล่าแม่โกรธมากแม่ติดต่อทนายให้จัดการเรื่องเลยค่ะ
ส่วนเรื่องการแจ้งความที่เกาหลีนะคะ คือแจ้งความจริง แต่ว่าก็สงสารแม่หมายถึงว่าแม่ม้านะคะ เขาก็เรียกพี่ม้าว่าแม่ม้านะ พอคิดว่าเรื่องอ่ะมันก็ไม่น่าจะใหญ่ขนาดนี้ สงสารเขาเพราะว่าเขาก็แก่แล้ว ไม่งั้นเขาก็ติดคุก แล้วก็มีการโชว์หลักฐานนะคะ ในรายการด้วยนะ ก็ไปแจ้งความจริงๆนะคะ เอ็มบอกว่าเอ็มรักแม่ม้า แล้วก็จะสั่งสอนด้วยการแจ้งความ
โอ้
ผมไม่คิดว่าข่าวจะใหญ่ขนาดนี้ ผมรักแม่ม้าเหมือนเดิม แต่สิ่งที่แม่ม้าทำต้องไม่ทำกับคนอื่นค่ะ
สัมภาษณ์ไปเรื่อยๆ เอ็มเองก็ร้องไห้โฮเลยนะบอกว่ากระแสข่าวทำให้เขาเครียด
อืม
แล้วก็โดนคอมเมนต์ถล่มด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งหลังจากจบรายการเนี่ยเอ็มก็ได้ให้สัมภาษณ์นักข่าวอีกครั้ง บอกว่าขอให้บทเรียนคุณม้าอรนภา เตรียมดำเนินคดีทำร้ายร่างกายที่ไทยด้วย
ค่ะ
ตอนอยู่เกาหลีให้อภัยเพราะเป็นคนขี้สงสารเห็นน้ำตาก็เลยยกโทษให้
อืม
ขอบคุณพี่ม้าที่ออกมาพูดความจริง ยืนยันไม่เปลี่ยนใจเรื่องการดำเนินคดี แต่ให้ผู้จัดการหาทนายและดำเนินการต่อค่ะ
ค่ะเขาบอกว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ตบกันแล้วก็มีเรื่องมีราวนะคุณเอ็มเนี่ยเขา
อืม
<coughs> ร้องไห้ทุกวันเลย
อืม
เขาเครียดแล้วก็ไม่คิดว่าสรุปจะกลายเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็วอนชาวเน็ตทุกท่านนะคะอย่าหลงประเด็นมาบูลลี่ชื่อเสียงหน้าตาหรือเพศทั้งของคุณเอ็มแล้วก็ของแม่ม้าด้วยนะคะสำหรับตนเนี่ยก็ได้บทเรียนในการกลั่นกรองคำพูดแล้วล่ะยืนยันนะไม่ได้เป็นคนกลับกรอกส่วนหลังจากนี้จะได้รับผลกระทบอะไรในเรื่องของงานบ้างก็น้อมรับค่ะอืมอ่ะเรามีเสียงของคุณเอ็มนะไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนกันค่ะ
ค่ะ
คนทำอาจจะรู้สึกว่าแตะแต่คนโดนซึ่งผมผมรู้สึกว่าตบเพราะว่ามัน
คือวันนั้นเราเจ็บ
เจ็บไหมเจ็บเจ็บเจ็บ
รู้สึกเจ็บ แล้วเราโมโหพี่เขาด้วยถูกไหมที่ตอนนั้น
โมโหครับโมโหถึงได้บอกว่าพี่ทำอย่างนี้ผมไม่ได้นะ
อืม
เขาก็อธิบายของเขาว่าหนึ่งสองสามสี่ซึ่งผมก็รู้เลยว่าพอเขาอธิบายมาผมก็รู้ว่าผมก็ผิดแต่เขาอะขอโทษผมก่อนในเรื่องกรณีการตบถามว่าการที่คุยกันแล้วทำไมไม่ไป คุยกันว่าจะจบตรงเนี้ยแล้วทำไมถึงไปบอกคนอื่น
อืม
ผมไม่ได้บอกเลยนะผมคุยกับแม่ผมตามปกติทุกวัน
อืม
แม่ผมก็จะตะล่อมถามว่าวันนี้เป็นยังไงอย่างนี้เป็นไงวันนี้เป็นไงผมก็เริ่มพูดไปเรื่อยเราคุยกับแม่เป็นวันละชั่วโมงชั่วโมงเลยครับผมอยากให้มันเป็นตัวอย่างอะครับว่าไม่ใช่ว่าใครจะถูกตบก็ได้อะ
อืม แสดงว่าณวันนี้ตัดสินใจจะ
สรุปสรุป ฟ้อง
ฟ้องถูกไหมแจ้งความ
ตามรายการเลยครับผมผมยังก่อนออกมาผมก็ยังคุยกับที่บ้านครับว่า
อืม
ฟ้อง
อ๋อ
ฟ้องไหมครับลูก
ฟ้องครับยังเป็นฟ้องอยู่
ตอนนี้คือได้ทนายเป็นใครยังไงคะที่มาดูแลคดีให้
ทนายกับอย่างทนายที่เสนอข่าวไปผมยังไม่ได้ติดต่อเลยครับตั้งแต่กลับมาไทยเพราะกลับมาเมื่อคืนจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้ติดต่อแต่หลักฐานมีหมดแล้วครับ
แล้วแล้วทำไมเราถึงไม่อยากเจอเขาในวันนี้ในเมื่อทุกอย่างมันก็อ่ะไม่มีอะไรแล้วสมมติว่า
เอาจริงๆอันเนี้ยเพราะว่าพี่ม้าได้ไอ้นี่พื้นที่สื่อเมื่อวานไปแล้วคนเดียววันนี้ผมก็อยากได้เหมือนกันเพราะว่าผมบอกตรงๆเลยนะผมถ้าเกิดสมมติมาคุยด้วยกันสองคนน่ะแล้วแบบเหตุการณ์มันไม่ตรงกันน่ะเหตุการณ์มันไม่ตรงกันผมก็จะแย้งผมก็จะแย้งสิ่งที่กลัวที่สุดเลยรู้ป่ะครับอันเนี้ยผมใหม่มากในวงการบันเทิงอ่ะผมผมคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ขนาดนั้นแต่เมื่อวานที่ผมเห็นพี่ม้าผมดูไม่จบหนึ่งชั่วโมงนะผมดูไปแล้วผมแบบโหทำไมเขานิ่งขนาดนี้อ่ะทำไมเขาเล่ามาเป็นอย่างนั้นทำไมเขาทำเป็นหัวเราะได้อ่ะทำไมเราเล่าใส่แม่งใส่แต่ feeling วะใส่แต่ feeling วะแต่ทุกอย่างที่ผมมันเป็น feeling อ่ะแต่มันคือเรื่องจริงแน่นอน
อื
อืม
อืม
ม
อ่ะฟังสองฝั่งแบบนี้คุณผู้ชมตัดสินเอาเองนะคะ
ค่ะ
ส่วนทนายตั้มสิทธาที่ตอนแรกระบุว่าเอ็มเป็นลูกความรวมทั้งเอาคลิปหลักฐานที่แม่ม้าตบหน้าที่เกาหลีเนี่ยมาโพสต์ในเพจตอนนี้แว่วๆว่าทนายตั้มจะไม่ขอยุ่งกับเรื่องนี้แล้ว
จริงไหมแม่แม่ได้คุยกับทนายตั้มบ้าง
อ้าว
ไม่
หรือเปล่า
ไม่ได้คุยเลย คุยแค่วันนั้นนะที่เกิดเอ่อในกลุ่มเพื่อนถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
แล้วแล้วแล้วน้องคือจ่ายเงินค่า
อืม
เอ่อศัลยกรรมเองใช่ไหมแล้วตอนช้อปปิ้งเป็นยังไงเออแค่อยากรู้
อืม อืม เราก็อยากรู้เหมือนกัน อย่างงี้อืม
เอออะไรอย่างเงี้ยเราก็แค่อยากรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นแค่นั้นเองแต่พอเขาคงเห็นคือหลังจากนั้นเนี่ยเหมือนกับว่ามีการพูดคุยเอ่อกันในโซเชียลเกิดขึ้นอะนะคะคุณผู้ชมแล้วน้องออกมาบอกว่าทำไมไปว่าพี่ม้าแบบนั้นเอ่อทำไมไปเรียกเขาลุงหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เลยทำให้ฝั่งที่อุตส่าห์ออกมาถล่มพี่ม้าเขาบอกเงี้ยนะฝั่งที่อันนี้พูดตามเนื้อข่าวนะคุณผู้ชม
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งที่ถล่มพี่ม้าเนี่ยไม่พอใจน้องเอ็มว่าอ้าวน้องเอ็มทำไมถึงแบบกลับลำอย่างนี้
อืม
คนที่เขาอุตส่าห์ออกมาช่วยช่วยนั่นปกป้องน้องเอ็มอ่าแล้วก็ลุยพี่ม้าให้กลับกลายเป็นว่าตัวเองยืนอยู่ตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าทนายตั้มก็คงอยากรู้สึก
อืม ปกป้องและ อืม เออ
เมื่อน้องเอ็มไม่ได้ลุยสุดตัวก็คงไม่อยากจะช่วย
อื
อ๋อ แต่ตอนนี้เท่าที่ฟังสองฝ่ายก็คือเขาก็รู้สึกผิดกันทั้งสองฝ่ายอะเนาะแล้วก็
ม ค่ะ
ใช่
เล่าเหตุการณ์เบื้องลึกจริงๆที่สองคนได้เคลียร์กันวันนั้น
อืม
ค่ะ
เอาพี่มาก็มีการร้องไห้ขอโทษไปแล้วแต่ว่าอาจจะเพราะด้วยความพอไปบอกคุณแม่
อืม
คุณแม่ไปเล่าให้ทนายฟัง
อืม
มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ต้องเป็นคดีความ
ใช
ฝั่งห่นึ่งก็บอกว่าอยากให้เป็นบทเรียนอะ
อืม
อีกฝั่งหนึ่งก็ไม่ได้ตั้งใจ
อืม
อืม
นะคะ
ค่ะ อะ ก็ทั้งหมดทั้งมวลก็มีอะไรก็คุยกันดี ๆ เนาะ
ใช่
ดีที่สุดเนาะ
ค่ะ
บาง บางทีการกระทำอะไรบางอย่างของเรา มันก็อาจจะโดนตีความหมายผิดไป
โห น้องเอ็มออกรายการ ออกรายการเมื่อกี้เอาพี่ป้อมวินิจไปแต่งหน้าเลยนะ
ว้าว
โอ้
เลิศมากเลย
อืม
พี่ป้อมขึ้นรูปพอดีเลยอ่ะ
นะคะ
อืม พอดีเป๊ะเลย
เออ
นี่
ฉันก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเรื่องชาวบ้านหรอก
แม่แม่รู้ละเอียดกว่าในเนื้อข่าวที่เรามีอีกนะ
<chuckles> จริงจริง
หนูยังไม่รู้อะไรพี่ป้อมไปแต่งเนี่ย
ต้องกระซิบว่าเอ๊ยยังไงนะ อย่างเงี้ย
ก็ ปั๊มนมไปไม่มีอะไรทำก็นั่งทูไทย
เออเออเออแต่แต่ด้วยความที่เขาเพิ่งกลับมาจากเกาหลีได้ไม่เท่าไหร่ด้วยมั้งในเรื่องของการ
อืม
เฮ้ยแต่จมูกเขาแต่
ศัลยกรรมเขาน่าจะทำจมูกหรือเปล่าแม่
ใช่ๆเหมือนจะจมูกเนาะ
จมูกแต่จมูกเขาเข้าที่เร็วมากเลยอะ
จมูกเขาที่เออ
เร็วมาก
เกาหลีเนี่ยคือกลับมาไม่ช้ำไม่บวมตาไม่ตุ๋ยเลยเนาะ
เพราะว่าเราทราบข่าวที่มีประเด็นเนี้ยช่วงประมาณต้นสัปดาห์เองนะคะ
ค่ะ
นั่นแปลว่านี่ยังไม่แทบจะอาทิตย์หนึ่งไหม
อุ๊ยแต่ละนี่ถ้าเกิดว่า
อาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์ไหม
อีกสองปีที่ฉันมี
นั่นน่ะสิ
plan จะบินไปทำตานี่ก็ทำเสร็จบินกลับมาก็มานั่งตกมันส์บันเทิงได้แล้วล่ะ
ใช่
ได้
ได้ แม่บุ๋มคลอดลูก
อ้ายแม่
แล้วแม่บุ๋มยังมาทำงานได้เลย
อ้าวก็หลายคนถามว่าเอ็มคือ
นี่
ไอ
ใคร
อ่า
คดีความเลยไม่เท่าไหร่แม่แม่หุ่นเนี้ยเอ
เออ
เห็นไม่ชัดเลยค่ะแม่ซูมหน่อยค่ะ
อ
ขอดูหน้าชัดๆอ่ะซูมซูมดูหน้านะ
เออซูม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 
ซูมดูหน้าแหละ
ซูมดูหน้านะคุณนะ
ดูหน้าดูหน้า
อืมอ๋
ให้ดูหน้า
หน้าเขาเป็นลอนชัดดีนะ
อ ไม่ไม่ใช่นั้นอันนั้นต่ำกว่าหน้าไปนิดนึง
<laughs> โอ้ยอะ
อ่ะให้นี่ข่าวบันเทิงคุณผู้ชมอย่าคิดมากอย่าคิดมาก
เออจะได้ไม่เครียดจะได้ไม่เครียด
ใช่ใช่เพราะทุกๆเรื่องอะเราไม่อยากเกิดปัญหาแล้วคุยกันด้วยดี
อย่าเครียดอย่าเครียด
เนาะ
ไม่มีปัญหาทะเลาะกันดีที่สุดแล้ว
ค่ะ
จริง
ค่ะ
จริงค่ะ
ค่ะ